สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ วันนี้นะคะก็จะพาทุกคนมาสังเกตนะคะ เจ้าบอนสีนะคะ2ชนิดนะคะ ก็คือบอนสีช้างเผือกใบบัวนะคะ กับบอนสีชมพูอันดามันนะคะ ดังนั้นทุกคนจะเห็นไหมคะบอนสีสี่กระถางนี้นะคะกระถางไหนนะที่เป็นบอนสีช้างเผือกใบบัวนะคะ แล้วก็กระถางไหนนะที่เป็นบอนสีชมพูอันดามันนะคะ ซึ่งถ้าเราดูอย่างนี้ก็สังเกตได้ยากทีเดียวนะคะ ถ้าเราดูลักษณะของใบนะคะ ทั้ง4กระถางนะคะ เราจะเห็นว่าใบทั้ง4กระถางนี้นะคะ ลักษณะของใบนะคะ ก็จะเป็นรูปหัวใจเหมือนกันนะคะ หรือคล้ายๆรูปใบโพธิ์เหมือนกันนั่นเองนะคะ แล้วก็มีลักษณะนะคะ สีของใบเป็นสีเขียวเหมือนกันนะคะ ทั้ง4กระถางเลยนะคะ แล้วก็มีกระดูกของใบนะคะ กระดูกของใบเป็นสีชมพูนะคะ กระถางนี้นะคะก็มีกระดูกของใบเป็นสีชมพูนะคะ แล้วก็กระถางนี้ก็มีกระดูกของใบเป็นสีชมพูเหมือนกันนั่นเองนะคะ ซึ่งสังเกตยากมากๆเลยนะคะว่ากระถางไหนนะคะ เป็นช้างเผือกใบบัวนะคะ แล้วก็กระถางไหนนะคะเป็น ชมพูอันดามันนะคะ ดังนั้นวันนี้นะคะก็มีข้อสังเกตเล็กๆน้อยๆนะคะ ให้สำหรับมือใหม่เหมือนกันนะคะ ไว้ไปสังเกตว่าบอนสีของเรากระถางไหนนะมันเป็นช้างเผือกใบบัวนะคะ แล้วก็ กระถางไหนนะคะเป็นชมพูอันดามันนะคะ ดังนั้นถ้าดูลักษณะของใบแล้วไม่แตกต่างกันเลยนะคะ นอกจากเขาโตเต็มที่นะคะ เราถึงจะสังเกตเขาได้นะคะ ในกรณีที่บอนสี2ชนิดนี้ยังเล็กอยู่นะคะ จะมีลักษณะของใบเหมือนกันนะคะ แต่มีสิ่งที่แตกต่างนะคะ ซึ่งมีผู้รู้ท่านหนึ่งได้บอกมานะคะ ว่าเราจะสังเกตอย่างไรนะคะ ว่ากระถางไหนเป็นช้างเผือกใบบัว กระถางไหนนะคะ เป็นชมพูอันดามันนะคะ ให้สังเกตที่ก้านของเขานะคะ ดังนั้นนะคะสองกระถางนี้นะคะ กระถางใหญ่เนี่ยนะคะ เป็นบอนสีนะคะ ช้างเผือกใบบัวนั่นเองนะคะ สังเกตอย่างไรนะคะ เรามาดูที่ก้านของเขานะคะ ถ้าบอนสีช้างเผือกใบบัวนะคะ ก้านของเขานะคะจะ ลักษณะก้านของเขานะคะ จะเป็นสีม่วงๆหน่อยนะคะ แล้วก็จะมีจุดสีดำนะคะ สังเกตที่จุดสีดำนะคะ จะเป็นจุดเล็กๆนะคะ ไปจน สุดก้านนะคะ ดังนั้นช้างเผือกใบบัวนะคะ ถ้าเราจะสังเกตว่ากระถางไหนเป็นช้างเผือกใบบัวนะคะ ให้สังเกตที่ก้านของเขานะคะ ก้านของเขาจะมีจุดสีดำเล็กๆนะคะ กระจายทั่วก้านนั่นเองนะคะ อันนี้คือลักษณะ บอนสีช้างเผือกใบบัวที่ยังเล็กอยู่นะคะ เห็นไหมคะ ก้านของเขาจะมีจุดสีดำเล็กๆนะคะ ทั่วก้านนะคะ ให้สังเกตตรงนี้นะคะ เห็นไหมคะกระถางนี้ก็เป็นช้างเผือกใบบัวเหมือนกัน เห็นไหมคะ ลักษณะของก้านของเขาจะเป็น เหมือนกัน เห็นไหมคะ ก็คือมีจุดสีดำเล็กๆนะคะ เป็นจุดเล็กๆทั่วก้านนั่นเองนะคะ อันนี้คือลักษณะ ก้านของช้างเผือกใบบัวนะคะ เอาไว้ให้พวกเราไปสังเกตดูนะคะ ส่วนสองกระถางนี้เล็กๆนะคะ เห็นไหมคะ ถ้าดูใบของเขา ก็จะคล้ายๆกับช้างเผือกใบบัวสองกระถางเมื่อกี้เลยนะคะ แต่สองกระถางเล็กๆนี้คือชมพูอันดามันนะคะ ดูอย่างไรนะคะ ก็มาดูที่ก้านของชมพูอันดามันนะคะ อันนี้ยังเล็กอยู่นะคะ ก้านของชมพูอันดามันนะคะ ภาพนี้อาจจะไม่ชัดนะคะ ให้ดูที่ก้านของเขา ก้านของเขาจะมีลักษณะเป็นสีดำนะคะ แต่จะต่างจากช้างเผือกใบบัวตรงที่เป็นสีดำแล้วเป็นเส้นยาวนะคะ สีดำแล้วเป็นเส้นยาวนะคะ จนสุดก้านนั่นเองนะคะ เห็นไหมมันจะต่างจากช้างเผือกใบบัวคือเป็นสีดำจนสุดก้านนะคะ เห็นไหมคะ เป็นสีดำๆนะคะ จนสุดก้านนั่นเองนะคะ อันนี้คือลักษณะก้านของชมพูอันดามันนะคะ เรามาดูก้านของชมพูอันดามันอีกหนึ่งกระถางนะคะ เล็กมากเลยนะคะ ต้นเล็กมากเลยนะคะ เรามาดูที่ก้านของเขานะคะ เห็นไหมคะ ก้านของเขา จะต่างจากช้างเผือกใบบัวตรงที่เป็นสีดำนะคะ แล้วก็เป็นสีดำเป็นเส้นนะคะ เป็นเส้นยาวไปจนสุดก้านนั่นเองนะคะ อันนี้คือบอนสีชมพูอันดามันนั่นเองนะคะ ส่วนกระถางนี้นะคะ เล็กๆ เห็นไหมคะ ถ้าดูใบก็ ไม่แน่ใจว่าเป็นช้างเผือกใบบัวหรือชมพูอันดามันนะคะ ก็ให้ทุกท่านนะคะ ดูที่ก้านของเขานะคะ เห็นไหมคะ ลักษณะก้านจะเป็นสีดำนะคะ ยาวสุดก้านเลยนะคะ นั่นก็คือบอนสีชนิดนี้คือชมพูอันดามันนั่นเองนะคะ เห็นไหมคะ สีดำยาว จนสุดก้านนะคะ สำหรับวันนี้นะคะก็ พาทุกคนนะคะมาสังเกตนะคะบอนสีช้างเผือกใบบัวนะคะแล้วก็บอนสีชมพูอันดามันที่ยังเล็กอยู่นะคะว่าต่างกันอย่างไรนะคะดังนั้น ถ้าจะดูว่าต่างกันอย่างไรนะคะก็ให้ดูที่ก้านนะคะก้านของช้างเผือกใบบัวนะคะจะมีจุดสีดำเล็กๆนะคะทั่วก้านนั่นเองนะคะแต่ถ้าเป็นก้านของชมพูอันดามันนะคะจะเป็นสีดำแต่ว่าเป็นเส้นยาวนะคะจนสุดก้านนะคะสำหรับวันนี้ก็พาทุกท่านนะคะทุกคนนะคะมาสังเกตบอนสี2ชนิดนี้เพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ